นี่คือวิวตากผ้าที่สวยที่สุดในโลก
แก้วค่ะ
อ๋อ
เรือจม
สวัสดีค่ะ
อุ้ยผิดห้อง <laughs> ผิดห้องผิดห้อง
โอ้ยระวัง เอาไว้นอนกันหมดเลยจ้าหินแดงใช่ไหม
คือจะบอกว่าไม่สู้ชีวิตไม่ใช่เหมี่ยวการ ยืนคือต้อง
แล้วไม่แล้วดูขาแต่ละคน
ครั้งแรกไหม
ครั้งแรกจะขึ้นไปดู ดาดฟ้า
เลยเหรอ
ขึ้นได้ไหม
เออ
สวัสดีค่ะวันนี้การกับเหมียวนะคะมา Liveaboard กับเรือ Scubanet เรามาที่อันดามันใต้
เรือลำนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเรือที่อาหารอร่อยสะอาดทั้งลำทุกซอกทุกมุม
จริง
เขามีสโลแกนของเรือด้วยคือ feels like home คือเวลาทุกคนมาที่เนี่ยเขาจะให้ความรู้สึกแบบอบอุ่นได้กลับบ้าน
ว่า ก็เหมือนอยู่บ้าน
ก็วันแรกเราก็ไปเกาะห้าลากูนเกาะห้าใหญ่เกาะห้า
นอก
เหนือ
พูดไปเรื่อย
วันที่สองเราก็ไปดำหินม่วงหินแดงทั้งวันแล้ววันที่สามเราก็ดำปีดะนอกเกาะปีดะมีเรือมีชื่อเรือเลยนะ
Scubanet ค่ะ
เกตแก้วค่ะ
อ๋อ
เรือจม
เรือจมเกตแก้วค่ะ
ยืมโต๊ะหน่อยนะคะ
มันสภาพของเราได้เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศทั้งใต้น้ำแล้วก็บนเรือนะคะว่าการมา Liveaboard ครั้งนี้ของการกับมะเหมี่ยวเป็นไงบ้างไปดูกันเลยค่ะไป
นี่เป็นภาพบรรยากาศภายในเรือบางส่วนค่ะ
นี่คือวิวตากผ้าที่สวยที่สุดในโลก
จริง
และนี่นะคะกัปตันเรือของเรา ใจดีมาก
สวัสดีค่ะ
เป็นกัปตันที่ส่งไปรู้ทุกซอกทุกมุม
ทานข้าวยังคะ ยังเหรอคะ อ๋อ
ห้องหนึ่ง ห้องที่เหมียวภูมิใจนำเสนอมากๆ อุ้ยผิดห้อง <laughs> ผิดห้องผิดห้อง แล้วจะว่าห้องที่แบบภูมิใจนำเสนอมากๆเปิดไป
ห้องเก็บของเหรอ
ห้องที่แบบภูมิใจนำเสนอ ห้องนี้นะฮะ
ห้องซาลูนโอ้ยระวัง เอาไว้นอนกันหมดเลยจ้า
นอน
นี่ที่นอนประจำของมะเหมี่ยวนะคะ
ใช่หมวกนี้เลยค่ะ
แรงลมแรงวันนี้ คือหินแดงใช่ไหม
สีแดง
ม่วงหินม่วงอยู่
แล้วก็ตัด
ไหนไม่รู้
วันแรก
เรือนี้มีดาดฟ้าด้วยนะ
คือจะบอกว่าไม่สู้ชีวิตไม่ใช่เหมี่ยวการ
จริง
ยืนคือต้อง
แล้วไม่แล้วดูขาแต่ละคน ไปเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดู ดาดฟ้าดาดฟ้า
เลยเหรอ
ขึ้นได้ไหม
ขึ้นอะขึ้นได้แต่ขึ้นเลยเลย
อันนี้กันคือบางทีอะ เราก็ไม่ต้องสู้ชีวิตขนาดนี้ก็ได้อุ้ยข้างบนก็สวยนะ แต่เราสวยกว่า แต่ปากม่วงมากเลยนะตอนเนี้ย วันนี้กันกับเหมียวมา Liveaboard ครั้งแรกของการสู้ชีวิตกันไปปะ
เห็นว่าเป็นห้องน้ำรวมตอนแรกคิดว่าสะอาดหรือว่าจะเข้าได้ไหมนะขึ้นมาก็คือเซอร์ไพรส์มากทุกอย่างสะอาด
สะอาดมากแล้วสะอาดตลอดเวลาที่เป็นเด็กเรือเขาล้างห้องน้ำแทบจะทุกเบรก
ทุก dive ที่เราลงไปแล้วห้องน้ำเอ้ยไม่ใช่แล้วอาหารก็ห้องน้ำอร่อย
ห้องน้ำอร่อยแล้ว
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมานั่งฟัง brief กันแล้ว และตอนนี้นะคะพี่กอบก็กำลังบีฟเรืออยู่ ส่วนนี้พี่สมชายกำลัง brief dive site ค่ะ
มะเหมี่ยวแล้วก็การนะครับ แล้วก็
ส่วนนี้ก็เป็นโซนที่เราเอาไว้แต่งตัวนะคะ
แก๊ง แก้มขาว โอ้ นี่นะคะวิวพระอาทิตย์ตกของเราทุกเย็น เวลาอยู่บนเรือ
และนี่นะคะก็คือบรรยากาศบนเรือระหว่างที่เราไม่มีอะไรทำ เราก็เลยต้องมาดีดกีตาร์ร้องเพลง
สมชายกับพี่กอบมากๆที่ดูแลหนูเป็นอย่างดี คือเป็นครั้งแรกก็แบบมีอาการ panic อยู่ แต่ก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็รู้สึก happy ที่ได้เจอพี่ๆทุกคนเดี๋ยว
ขอบคุณเพื่อนๆที่ดำน้ำทุกคนคือทุกคนน่ารักมากเลยก็ขอบคุณที่ทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณที่มาดำน้ำด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากๆก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับแล้วค่อยกลับมาเที่ยวใหม่ ครับ
เรามาเหลาความรู้สึก liveaboard ครั้งแรกของการดีกว่า
เปิดประสบการณ์แล้วก็ได้เจออะไรใหม่ๆ ได้ฝึกอะไรเยอะมากคือวันที่2เราเริ่มรู้แล้วว่าเราเมาเรือกินยาแก้เมาก่อน
แล้วพอมาวันที่3เป็นไงคะลงเรือจม
เรือจม ก็คือต้องบอกก่อนว่าการเป็นคนไม่ชอบความมืด ไม่ชอบอะไรที่แบบมันมองไม่เห็น แต่ก็คือแบบเริ่มรู้สึกได้ว่า มือเท้าชาแล้วก็หายใจเริ่มแบบไม่ทั่วปอดอะไรอย่างเงี้ยจับเพื่อนจับพี่โอ๊ตแล้วก็สักพักหนึ่งมะเหมี่ยวก็มาจับมือเกรงสติแตกจริง
เร็วนั่นแหละ ทริปนี้การก็เจอฉลามครั้งแรกไหมที่เจอฉลาม
ครั้งแรกเจอฉลามครั้งแรก
เจอฉลามแบล็คชีฟนะ
น้องเท่มาก
ก็จะงู
ไม่แล้วเหมือนงูมันรู้ว่าเรากลัวเลื้อยมาหาเราค่ะ
เราเกยกันอยู่สองคน ก็ถือว่าเป็นทริปที่ดีมากๆทริปหนึ่ง
ก็
ก็
หลงรัก Liveaboard ไปแล้วค่ะทุกคน
เรือ Scubanet คุ้มค่ากับราคามากๆได้บริการดีอาหารอร่อยเรือสะอาด
อืม ทุกอย่างคือ safety ดีมากค่ะ คืออย่างการเป็นมือใหม่กับการดำน้ำใช่ไหมพี่ก๊อฟเป็นผู้จัดการเรือแล้วก็มีพี่สมชายเป็น
ใช่
dive lead เหมือนกัน คือเขาก็จะคอยมองเราตลอดแล้วเขาจะคอยประเมินว่าเราโอเคไหมไหวไหมอะไรซึ่งถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะมันเป็นแบบ safety ที่แบบสำคัญมาก ถ้าไม่ติดว่า dive สุดท้าย panic นะคะ
ไม่ใช่ปัญหาแค่มันเป็นปัญหาของเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนช่วยเอง
เออ ภาพลางๆอ่ะคือพอตามันเริ่มพร่าใช่ไหมภาพลางๆคือเห็นเหมียวมองแล้วแล้วเหมียวก็พุ่งเข้ามาเลยแบบพุ่งมาจับมือแล้วเราก็เลยหลับตาแล้วก็ทำสมาธิกับตัวเองก็แบบ
ภูมิใจและทริปต่อไปการเหมี่ยวจะไปไหน ฝากติดตามด้วยนะคะเพราะว่าเรายังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> รอดูคิวงานก่อน
ฝากด้วยครับ